พามาชมช่วงล่างของ Mazda 2 Skyactiv นะครับ ของทางแอดมินนะครับจะมีรุ่น H-Drive นะครับ แล้วก็รุ่น Emotech นะครับ ขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ก็จะมีเป็นสตัด ISR เลยนะครับ นอกนั้นจะเป็นโช้คอัปเกรดนะครับ จะเป็น Tein Enduro นะครับ แล้วก็จะมีคายาบ้าด้วยครับ จะมีทั้ง New SR แล้วก็ Super Red นะครับ ส่วนระบบเบรกนะครับ ระบบเบรกจะมีจานขยายนะครับของ Run Stop นะครับ แล้วก็จานขนาดไซส์เดิมนะครับ จะมีทั้งเป็นลายสล็อตนะครับของ Run Stop แล้วก็เป็นของ XPS นะครับ TRW นะครับ แล้วก็จานแบบเรียบนะครับ แบบเรียบไม่มีลายนะครับ ก็จะเป็นของ Brembo นะครับจริงๆจะมีของเพิ่มมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ทยอยแบบมาแกะให้ดูนะครับว่าของ Mazda 2 เราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เอารีวิวคร่าวๆนะครับว่าของ H-Drive เนี่ยครับแตกต่างกันกับรุ่นตัวนี้ยังไงนะครับ คือดูจากภายนอกนะครับมันคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ ก็คือปรับสไลด์กระบอก ปรับสูงต่ำได้ ปรับ rebound ได้ทั้งหน้าและหลังนะครับ นะมีตัวปรับ rebound ได้ทั้งหน้าและหลังเหมือนกันนะครับแต่เรื่อง feeling ไม่เหมือนกันนะครับ 2 ตัวนี้ถ้าถามว่าตัวไหนติดนุ่มกว่านะครับ ผมตอบให้ใกล้เคียงกันเลยละกันครับว่า ตัวนี้จากที่แอดมินใช้นะครับ มันจะติดออกนุ่มกว่านะครับ เก็บแรงสะเทือนรอยต่อนะครับ ผมว่า ความเนียนผมว่าใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงกัน แต่ตัวนี้จะติดออกนุ่มกว่านิดนึงนะครับ ในช่วงขายุบนะครับ ส่วน H-Drive นะครับ จะติดความ firm ขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ มากกว่าขึ้นมานะครับ สปริงข้างหน้าข้างหลังค่า K เขาให้มาเท่ากันครับ แต่ว่าน่าจะเป็นเหตุผลในเรื่องของเนื้อสปริงด้วยครับH-Drive วัสดุ หรือว่าความแข็งแรงข้างในแล้วก็ ตัวน้ำมันเขานะครับ ยังไงก็ยังดีกว่านะครับ แต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่า feeling มันต่างกันนะครับ feeling มันใกล้เคียงกัน แต่เรื่องของวัสดุนะครับ แล้วก็ตัวน้ำมันหรือว่า ความทนทานข้างในวาล์วมันนะครับH-Drive มันยังมีชื่อเสียงของมันมานะครับ มี feedback ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ส่วนเจ้า Emotech ก็ถามว่า feeling ดีไหม feeling ดีครับ ราคาไม่แรงด้วยนะครับ ราคา 18,500 บาทนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ราคา 29,900 บาท อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงตัว ISR นะครับ เดี๋ยวจะพูดถึงตัว ISR ให้ฟังอีกทีนึง เอาเปรียบ 2 ตัวนี้ก่อน เพราะว่าคนถามกันมาเยอะมากนะครับ ว่า 2 ตัวนี้อันไหนดีกว่ากัน อันไหนแตกต่างกัน ถามว่า การที่บอกว่ามันดีต่างกันยังไง มันจะมีข้อดีและข้อด้อยต่างกันครับ เพราะว่าหนึ่งเลยทางเรื่องราคาด้วยH-Drive แพงกว่านะครับ แต่ H-Drive คุณภาพและวัสดุนะครับ ผมว่าค่อนอยู่ในกลางๆของตลาดแล้วนะครับ ส่วนเจ้าตัวเนี้ยเขาก็ทำมาเพื่อ save งบนะครับ save cost ลงมาแค่ 18,500 บาทนะครับ แต่ได้ option ดีๆ option โอเคเหมือน H-Drive เลยและ feeling ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ก็ถือว่ายังติดความนุ่มนะครับ เก็บความนุ่ม เก็บแรงสะเทือนดี เก็บรอยต่อถนนดีนะครับ แต่ยังไงยังไงเดี๋ยวผมจะไปพูดถึง ISR ให้ฟังนะครับ เทียบ 2 ตัวนี้ก่อนนะครับ ส่วน ข้อด้อยของมันนะครับ ผมคิดว่านะครับ H-Drive กับเจ้าตัวเนี้ย เวลาใช้งานจริงๆแล้ว H-Drive ถ้าใส่ขอบ 17 นะครับ ยังแอบเก็บรอยต่อถนนหรือว่าที่เป็นขอบคมๆเนี่ย มันจะสะเทือนลั่นกว่านะครับ แต่เจ้าตัวเนี้ย เก็บความคมของถนน เก็บรอยต่อถนนเนี่ยจะเนียนกว่านิดนึง ให้รู้สึกได้นิดนึงประมาณสัก 10% ละกันครับ แล้วก็ส่วนตัวผมว่าอายุการใช้งานนะ เรื่องของความทนแน่นอนครับ H-Drive ผมว่ายังไงก็ยังทนกว่านะครับผม การใช้งานประมาณสัก 2-3 หมื่นโลเนี่ย H-Drive จะเริ่มมีแอบนุ่มขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ย ผมคิดว่าอยู่ในเลนส์หมื่นโลเนี่ยก็เริ่มรู้สึกได้แล้วนิดนึงนะครับ จากที่ feedback จากลูกค้าใช้หรือว่าผมได้ test เองเนี่ยก็ รู้สึกได้ครับว่ามันจะนุ่มขึ้นเวลา run-in เสร็จแล้วนะครับ ทั้งสปริงแล้วก็ตัววาล์วแล้วก็ตัวน้ำมันข้างในด้วยครับ นะครับ ความนุ่มนะครับ แต่ว่า rebound อะไรมันก็เหลือให้ใช้ครับ มันมีตั้ง 30 คลิกนะครับ แต่เราใช้จริงๆกันอยู่ประมาณแค่ 10 คลิกเองครับ ไม่ได้เยอะมากนะครับ 10-15 ไม่เกินนี้ครับ H-Drive ก็เหมือนกันครับผม อ่ะโอเค ไปต่อ 2 ตัวนี้ผมว่าแยกแยะเนาะ ถ้าใครมีงบอยากได้ทนทนอึดๆ ใช้ยาวๆนะครับ มา H-Drive นะครับ แต่ 2 ตัวนี้ประกัน 2 ปีเหมือนกันนะครับ ถ้ามีปัญหารั่วซึมโอเคเคลมได้นะครับ ทั้ง 2 ตัวนี้เลย มาถึงเจ้า RSR RSR มันเหมือนอยู่บนหิ้งครับ ก็คือราคามันโดดเลยนะครับ ก็คืออยู่ 45,000 บาท แต่เรื่อง feeling ของมันจะบอกได้เลยว่าเทียบกับไอ้เจ้า 2 ตัวเนี้ย ไอ้ 2 ตัวเนี้ยเนี่ยคือความแข็งความกระด้างเนี่ยเยอะกว่าตัวนี้เยอะเลยครับ ถ้าเป็น RSR เนี่ยจะออกติดไปทางนุ่มเลย นุ่มนะครับ ไม่ค่อยแน่นนะครับ นุ่มไม่ค่อยแน่นก็คือเวลา bump คอสะพานปุ๊บ มันจะ bump แบบเป็นธรรมชาติแบบอึ๊บอึ๊บอึ๊บประมาณนี้ครับ แต่พวกนี้เวลามัน bump มันจะอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอย่างนี้นะครับ มันจะหยุดเลยนะครับ มันจะเป็น feel mono จ๋าๆเลย แต่ถ้าเป็น RSR มันยังให้ feel แบบรู้สึกได้ว่าเวลามันยุบมันจะยุบอึ๊บอึ๊บอึ๊บมันจะประมาณสัก 2 อึ๊บนะครับ ก็คือมันสามารถปรับให้หนืดให้แข็งได้แหละครับ แต่ว่า character มันมาอย่างนั้นนะครับ ผมเลยอธิบายให้ฟัง แล้วยิ่งใส่กับตัวลูกหมากกันโคลง มันช่วยซับแรงเด้งนะครับ แรงเด้งแรงดีดของสปริงได้ดีนะครับ ข้อแตกต่างของ RSR เลยนะครับ หลักๆเลยกับ 2 ตัวนี้ หลักๆเลยคือมันเก็บรอยต่อได้ดีดีระดับต้นๆเลยนะครับของ strut นะครับ strut ทุกตัวเนี่ยยังไงยังไงที่ผม test มาเนี่ยทั้งหมดนะครับก็แพ้ RSR เรื่องการเก็บรอยต่อถนนนะครับ เวลาขับผ่าน ขอบคมๆหรือว่าวิ่งบนทางด่วนรอยต่อคอสะพานทุกอย่างเลยนะครับที่เป็นคมๆนิดนึงเวลาตกล่องครับไอ้พวกนี้อาจจะดัง ตึกๆตุบๆตัวนี้มันจะ กรุบกรุบนะครับมันจะเนียนกว่าชัดเจนเลยนะครับทั้งเรื่องเสียงเรื่องความนุ่มแรงสะเทือนนะครับตัวนี้มันซับแรงสะเทือนได้ดีแต่ข้อดีของมันอาจจะไม่ได้มีคนชอบทั้งหมดนะครับบางคนชอบสปอร์ตผมแนะนำ H-Drive นะครับสปอร์ตจ๋าขับกระชับคมแน่นนะครับ ขอให้นุ่มลงมาอีกหน่อยนึงผมว่ามา Emotech นะครับแต่ยังมีความกระชับนะครับความคมความแน่น เอานุ่มเลย เน้นสายสวยงามโหลดเตี้ยและ performance ความเร็วสูงเนียน เนียนถนนผมว่า RSR จบครับผม แต่ถ้าคนที่ชอบแบบขับแล้วโยกโยกโยกความเร็วต่ำด้วยมุดหนักๆ RSR อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับความกระชับมันไม่เยอะในช่วงความเร็วต่ำนะครับแต่ความเร็วสูงมันจะกระชับขึ้นนะครับวาล์วมันเหมือนมันแปรผันได้นะครับ อันนี้ feeling จากที่ผมลองนะครับ มาเพิ่มอีกนิดนึงคือ RSR เนี่ยคือทีเด็ดของมันเรื่องของสปริงด้วยครับสปริงมันเนี่ย เป็นไทเทเนียมนะครับผสมนะครับไม่ใช่ไทเทเนียมล้วนแน่นอน character ของสปริงมันเนี่ยมันจะให้ค่า K ที่น้อยนะครับก็คือ หน้าเนี่ยอยู่ 5K นะครับแต่ว่าข้างหลังเนี่ยจะอยู่ที่ 2.3K นะครับค่า K จะน้อยกว่าพวกนู้นนะครับพวกนู้นจะอยู่หน้า 5K นะครับข้างหลัง 3K นะครับเหมือนกันทั้ง2ตัวเลยนะครับแต่ถ้าเป็น RSR น่าจะอยู่ 5K หลัง 2.3K นะครับค่า K ของสปริงจะน้อยแต่นะครับแรงดีดของสปริงจะเยอะนะครับ มันมีข้อดียังไงคือเราไม่ต้องปรับ preload เยอะนะครับเวลาใส่ strut พวกนี้เจอน้ำหนักตัวรถเยอะๆนะครับ สปริงที่นุ่มไปมันจะออกนุ่ม นุ่มแต่มันจะรู้สึกกระแทกยันบ่อยนะครับแต่ RSR นะครับสปริงมันจะค่อนข้างโอเคนะครับ ไม่ต้อง preload ปรับ preload สปริงบีบสปริงเยอะนะครับสปริงมันเลยได้ความนุ่ม และการยืดตัวที่ดีด้วยนะครับ นะครับ แล้วก็เรื่องความทนทานในบรรดา3ตัวนี้นะครับประกัน2ปีเหมือนกันตัวนี้2ปีเหมือนกันตัวนี้ก็2ปีนะครับตัวนี้ผลิตญี่ปุ่นนะครับ ตัวนู้นผลิตไต้หวันนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผลิตจากไต้หวันหรืองานไม่ได้เป็นงาน ไม่ได้เป็นงานแมสเท่าไหร่ครับเป็นงานบ้านเรานะครับ ส่วนเจ้าตัวเนี้ยผลิตญี่ปุ่นนะครับ มีคุณภาพมาค่อนข้างสูงนะครับ ทั้งเรื่องความแข็งแรงนะครับ เรื่องรอยต่อทุกอย่างเลยนะครับ ตามข้อ กระบอกทุกอย่างนะครับ แล้วก็เกลียว strut นะครับ ความกระชับของเกลียวนะครับ ทุกอย่างทำมาได้เนียนแน่นแน่นดีเลยแหละครับ แล้วก็ หลักๆเลยผม พูดถึงปัญหาแล้วกันพูดถึงปัญหาบ้างนะครับ ISR ปัญหาที่ผมเจอนะครับ เรื่องการใช้งานเนี่ยหลักๆเลย ผมถือว่ามันทนทาน ความเงียบเรื่องเสียงแทบไม่มีเลยครับ เงียบมากนะครับ ช่วง jump bump นะครับ อาจจะมีเสียงได้บ้างนะครับ เวลาจัมแรงๆ เวลามันยันสุดนะครับ มันจะมีลูกยางการกระแทกอยู่ข้างใน แต่เป็นปกติของ strut นะครับ แต่ถือว่ามันเป็น strut ที่นุ่มเงียบนะครับ ในอันดับต้นๆแล้วนะครับ ปัญหาที่เจอบ่อยๆนะครับ ก็คือจริงๆไม่ใช่เป็นปัญหาของการใช้งานครับ จะเป็นปัญหาของการปรับเซต นะครับ การปรับเซตส่วนมากเกลียวพวก strut มันนะครับ มันจะชอบขึ้นขี้เกลือนะครับ โดยเฉพาะข้างหลังเนี่ยครับจะชอบขึ้นขี้เกลือนะครับ มันก็เลยหมุนเข้าหมุนออกยากเท่านั้นเอง แต่ไม่ใช่เป็นปัญหาจากการใช้งานครับ การใช้งานของมันในบรรดา 3 ตัวนี้นะครับ 3 รุ่นนี้ ผมลองมาหมดแล้วนะครับ ก็คือทนที่สุดแน่นอนครับ RSR รุ่นพี่ที่ใช้อยู่เนี่ยใช้ทะลุแสนโลแล้วนะครับ ก็ยังถือว่า feeling มันเพี้ยนไปประมาณสัก ผมให้สัก 20-30% ละกันไม่เกินเนี้ยครับ ในระดับแสนโลนะครับ แต่ถ้าพวก H-Drive หรือพวกเนี้ยเราใช้งานหนักพอๆกันอะบอกได้เลยว่าอาจจะสัก 3-4 หมื่นโลเนี่ยมันจะเริ่มนุ่มขึ้นหรือว่าเริ่มโช้คอัพเนี่ยเริ่มย้วยและก็เราต้องหมุน preload ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ถ้าถามว่าใช้ลากจนถึงแสนโลใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ แต่ feeling มันจะต่างจากเดิมค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ แต่เป็นปกติของ strut นะครับ ทุกอย่างโช้คบนโลกใบนี้ยังไงก็ต้อง overhaul หรือว่าต้องเปลี่ยนต้อง service นะครับ ใช้งานทะลุ 6-7 หมื่นโลขึ้นไปเนี่ยยังไงก็มีอาการให้เห็นนะครับ แต่จะพูดถึงเจ้า RSR นะครับ ตัวเนี้ยมันพิเศษตรงที่ว่า 1 เลยนะครับ เรื่องความทนทานนะครับ อย่างที่2 feeling มันเพี้ยนน้อยมากนะครับ แล้วก็เก็บรอยต่อถนนดีอันดับต้นๆสำหรับคนที่ไม่ชอบ strut เวลามันกระแทกนะครับ กระแทกตึ้งตั้งตึ้งตั้งเวลาข้ามรอยต่อนะครับ เจ้า RSR BSI เป็นอันดับต้นๆนะครับ ที่ใส่ในล้อ 17 ล้อ 17 แล้วเก็บรอยต่อถนนได้ดีนะครับ นะครับ มาพูดถึงเรื่องราคาแล้วกันครับ ราคา เจ้านี่นะครับก็คือแพงสุดเลย ราคาตลาดขายอยู่ที่ 45,000 บาท บางร้านไม่รวมติดตั้งประมาณ 46,500 บาทนะครับ ส่วน H-Drive นะครับ ราคาอยู่ที่ 29,900 นะครับ รวมติดตั้งจนถึงมีสเปคบางคันก็จะ 30,000 ต้นๆนะครับ ส่วนเจ้า Emotech นะครับ ก็อยู่ที่ 18,500 บาท ราคาเดียวเลยนะครับ ราคา 3 ตัวเนี้ย ถ้าถามว่าคนงบน้อย เป็นผมผมเล่นตัวไหนผมเล่นตัว Emotech ครับ เพราะว่า ราคาเบาสุดนะครับ แล้วประกัน 2 ปีเหมือนกันนะครับ ใช้ต่อให้สัก 30,000 โลขายทิ้งขายทิ้งถูกๆ 5,000 6,000 บาทซื้อใหม่ก็ยังคุ้มครับ ส่วนเจ้าคนที่ชอบแบบ feeling จริงๆนะครับ แน่นหนึบแน่นอนครับ H Drive นะครับ มาเลือกได้ครับ ราคาแพงขึ้น แต่ว่าคุณใช้รถทุกวันน่ะ คุณชอบ feeling นี้ยังไงยังไงคุณก็อยากจะขับรถมันบ่อยๆนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ชอบคุณซื้อวันเดียวยังไงคุณก็ถอดขายแล้วนะครับ ตัวนี้คุ้มนะครับขึ้นมานะครับ up ขึ้นมาแล้วก็เรื่อง performance ก็สูงกว่านะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ VIP สไตล์เลยครับ ก็คือคนที่ชอบความเนียนไม่ได้ขับแบบกระชับมากๆ กระชับมือมากๆ หรือชอบกระชับก็ไปหมุน rebound เล่นเพิ่มได้ อันนี้ก็กระชับตึงขึ้นมาแล้วครับ แต่เป็นคนที่ต้องการความเนียนนะครับ เนียนถนนเก็บรอยต่อดีกว่าเจ้า 2 ตัวนี้นะครับ ยังไง RSR ก็ตอบโจทย์ครับผม ส่วนราคานะครับตัวนี้ 45,000 บาทนะครับ มีลูกหมากกันโคลง R 2,800 บาทนะครับ ส่วนมากผมจะแนะนำใครติดตั้ง strut นะครับ เพิ่มลูกหมากกันโคลงทุกชุดเลยครับนะครับ มันช่วยได้นะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ ลูกหมากกันโคลงเนี่ยราคาที่ผมขายอยู่นะครับ จะเป็น 2,800 บาทนะครับ แล้วก็มีค่าแรงติดตั้ง 400 บาท แต่ผมจะมาจัดโปรนะครับ คู่กับ strut นะครับ ใครสนใจ RSR นะครับ ผมให้พิเศษรวมกับลูกหมากกันโคลงนะครับราคา strut 45,000 บาท ลูกหมากกันโคลง 2,800 ผมคิดให้พร้อมติดตั้งนะครับ 46,000 บาทครับผม ส่วนเจ้าตัวนี้ครับ Emotech นะครับ Emotech พร้อมกับลูกหมากกันโคลงนะครับ 18,500 ลูกหมากกันโคลง 2,800 นะครับ คิดให้ราคาพิเศษนะครับ 20,000 กับ 500 บาทนะครับมาถึง H Drive H Drive 29,900 นะครับ รวมกับลูกหมากกันโคลงอีก 2,800 นะครับ คิดราคาพิเศษให้นะครับ ใครสนใจทักเข้ามาเลย 30,900 บาทครับผม